สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะก็ ผมก็พี่แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์เนาะคลาสเรียนเนาะคลาสเรียนออนไลน์รุ่นรุ่นที่หกเนาะก็เปิดรับสมัครแล้วเนาะใครที่ สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มนักเรียนของผมเนาะก็สามารถที่จะสมัครกันเข้ามาได้เลยเนาะนะ ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้เลยเนาะก็ทยอยทยอยกันเข้ามาได้เลยเนาะก็ รุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้ก็คือเราจะอยู่กันจนจนถึงสิ้นเดือนอ่าก็คือเราจะเริ่มไลฟ์รุ่นนี้เนาะก็อ่าวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนาะจริงๆ plan ไว้ว่าจะเป็น หนึ่ง กรกฎาคมแต่กลายเป็นว่าเอ่อติดภารกิจอ่าศาสนกิจเนาะในในช่วงกลางๆเดือนก็เลยเลื่อนมาเป็นกลางเดือนเนาะแต่ว่า period ในการในการอ่าในการไลฟ์ก็คือจากปกติที่ สาม เดือนเนาะก็อ่าเห็นว่าอ่ารอบรอบนี้คือมีวันหยุดเยอะเนาะก็ก็เอาเป็น สาม เดือนครึ่งไปเลยเนาะก็คือสิ้นสุดจนถึงสิ้นเดือนตุลาเนาะประมาณวันที่ ยี่สิบแปดไลฟ์สุดท้ายเนาะอ่าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา อ่าก็คืออาจจะอยู่จนถึงสิ้นเดือนแหละวันที่ สามสิบเอ็ดอ่าอ่าตคแต่ว่าไลฟ์ไลฟ์อ่าสุดท้ายก็คือจะเป็น ยี่สิบแปดตคเนาะของของรุ่นรุ่น หก รุ่นนี้อ่าเนื้อหาหลักๆก็คืออ่าจะมีอ่าคลาสคลาสก็คือ อ่าเป็นเรียนผ่านคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้แล้วเนาะในใน Facebook กลุ่มปิดก็คือพี่ๆสามารถที่จะอ่าเข้าเข้าอ่าเข้ามาเรียนได้ตามเนื้อหาที่ที่เราสนใจเนาะก็หลักๆแล้วก็จะมีอ่าเนื้อหาอยู่ห้า ห้า ห้าหมวดเนาะก็คือ อ่าประมาณตามนี้เลยเนาะ ก็จะมีอ่า Basic Elliott Wave เนาะอ่ะก็ผมจะใช้อ่ากราฟ เซ็ต ห้าสิบ Futures ในการเป็น case study เนาะแล้วก็ Advanced Elliott Wave อ่าเช่นเดียวกันก็จะใช้อ่ากราฟของ เซ็ต ห้าสิบ Futures เป็น case study แล้วก็เนื้อหาของ Technical ทองคำเนาะอ่าเนื้อหา Technical ทองคำก็จะมีการอ่าประเมินการจับรอบ Sto รอบ อาร์ เอส ไอ อะไรพวกนี้เนาะการการใช้ Divergence การดูการดูรอบ Divergence อะไรประมาณนี้อ่าแล้วก็เนื้อหา Trick of the Trade ก็จะมีอ่าเนื้อหาเกี่ยวกับข้อสังเกตต่างๆเนาะอ่าแล้วก็การประเมิน Trade Setup ของ อ่าฝั่งฝั่งฝั่งซื้อแล้วก็ฝั่งขายเนาะอ่าแล้วก็เนื้อหาเนื้อหาล่าสุดก็จะเป็นอ่าเนื้อหาของอ่ากราฟแท่งเทียนเนาะอ่า price action ก็อ่าวิธีการอ่าดู แท่งเทียนกลับตัวอะไรประมาณนี้นะแล้วก็การวาง trade setup หรือว่าการวางโซน trading โดยการใช้แท่งเทียนในการประเมินเนาะอ่าก็ใครสนใจก็คือตามตามอ่าค่าค่าเรียนก็ตามตามนี้เลยเนาะอ่าก็คือเราจะอยู่ด้วยกันรุ่นหกนี้ก็คือจนถึงสิ้นเดือนตุลาเนาะอ่าใครสนใจก็สามารถที่จะทักไลน์ผมได้เลยเนาะตรงนี้เนาะอ่า B A E W A N G แล้วก็ B A N K เนาะอ่าส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็น ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ สอง เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด อ่ะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะอ่าส่วนในไลฟ์เนาะก็จะมีอ่าผมจะไลฟ์ช่วงเย็นเนาะประมาณเวลาก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณเนาะแล้วแล้วแล้วแต่อ่าแล้วแต่เนาะก็ อ่าก็จะใช้ระยะเวลาในการไลฟ์ก็คือประมาณหนึ่งชั่วโมง อ่าอาจจะเหลือๆหน่อยเนาะเอออาจจะอาจจะอาจจะหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแต่ว่าหลักๆแล้วก็คืออย่างน้อยก็ตีว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะอ่าไลฟ์แผนการเทรดจะมีอะไรบ้างก็จะมีการวางแผนการเทรดของทองคำเนาะเออทองคำแล้วก็อ่า SET ห้าสิบ futures แล้วก็หุ้นรายตัวเนาะอ่านี่ประมาณนี้ ก็อ่ะอ่าใครสนใจก็ทักทักทักมาได้เนาะอ่ะก็อ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดูอ่า แผนของทองคำเนาะที่ที่ที่ผมได้ทำบันทึกไว้ให้ ก็ส่วนใครใครที่อ่าใครที่อ่าสนใจอยากจะเปิดพอร์ตเนาะเออก็เข้าไปที่ช่อง YouTube ได้เนาะก็อ่าเข้าไปที่มุมมองการแชร์ทองคำตรงนี้เนาะก็จะมีอ่าผมจะอาจจะมีลิงก์เปิดพอร์ตไว้ให้เนาะก็คือใครใครที่เปิดพอร์ตกับทาง XM ผ่านทางผมเนาะก็เดี๋ยวจะมาเข้ามาอยู่ในไลน์กลุ่มอ่าสำหรับคนเปิดพอร์ตเนาะก็อ่าเราก็จะมีแผนการเทรดแชร์ให้เนาะทั้งทั้งกลุ่มนักเรียนแล้วก็กลุ่มกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกทุกคนเนาะโอเคครับก็อ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะฝากประชาสัมพันธ์กันด้วยครับโอเคครับ
เดี๋ยวมาดูแผน ทองคำของรอบเย็นวันนี้หน่อยนะวันที่ ยี่สิบเอ็ดเดือนหก ก็ ในไอเดียเมื่อวานในไอเดียเมื่อวานเนาะที่บอกว่าเออหน้าลงยังได้เปรียบเนาะ เออหน้าลงยังได้เปรียบก็คือราคาก็ลงมาลงมาต่อเนื่องจากจากเมื่อวานเนาะเมื่อวานเมื่อวานตอนทำแผนก็คืออยู่ประมาณสักหนึ่ง หนึ่งแปดสามแปด หนึ่งแปดสามเก้าโซนโซนตรงนี้เนาะ เออแล้วเราก็ราคาก็ทิ้งตัวลงมาถึงหนึ่งแปดสามห้าแล้วก็มีการดีด ดีด rebound ขึ้นไปทีนี้ เอ่อในการดีด rebound ก็บอกแล้วว่าเออถ้าถ้าขึ้นมาโซนบนก็คือยังไงก็เล่นหน้า sell ไว้ก่อนอ่ะสุดท้ายก็คือขึ้นมาตรง trade setup ตรงนี้พอดีเนาะ ปึ้งแล้วก็ทิ้งตัวลงมาอีกเที่ยวหนึ่งเท่ากับว่าเอ่อณณวันนี้เนาะแล้วก็เมื่อวานเมื่อวานช่วงเมื่อวานช่วงค่ำก็ตลาดอเมริกาก็ปิดปิดเนาะก็เท่ากับว่าเออ room room ในการเล่นวันนี้ก็ประมาณประมาณแปด เก้าประมาณเก้าเหรียญสิบเหรียญโดยประมาณเนาะ เออแต่ว่าแทบแทบแทบไม่ค่อยไปไหนเลยทีนี้ทีนี้ใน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 ไอเดียของ time frame หนึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวขอเคลียร์ ในในไอเดียของของภาพสี่ชั่วโมงก่อนแล้วกันดูภาพใหญ่ก่อน เออ ใน market structures ของของ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยถ้าถ้าถ้ามองมองแบบ ไม่ bias เลยเนาะก็คืออะไรฮะ แนวโน้มลงเนาะ อ่าแล้วก็อะไรฮะดีด rebound แล้วก็อะไรฮะออกข้างเนาะ อ่าดีด rebound แล้วก็ออกข้างซึ่งณตอนนี้คือ high ของเขาสูงสุดที่รอบ rebound ก็คือตรงนี้ อ่ารอบ rebound คือตรงนี้ถามว่าเฮ้ยจากจาก จากข้างบนจากข้างบนเลยอ่าประมาณหนึ่งเก้าเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าแปดเนาะ อ่าลงมาถึง low ข้างล่างเนี่ยหนึ่งเจ็ดแปดหกตรงนี้เนี่ย ดูซิว่าการ rebound รอบนี้เนี่ยเขา rebound ได้มาถึงถึงเท่าไหร่แล้วเนาะเออก็เห็น มาแค่เท่าไหร่สามสิบแปดจุดสองเนาะคือแบบ rebound ตื้นมากเนาะ rebound ตื้นมากก็คือมาแค่ตรงนี้ อ่าหนึ่งแปดเจ็ดแปดแล้วก็ทิ้งตัวลงมาเลยเท่ากับว่าเฮ้ย ถ้ามองถ้ามองถ้ามองจากไอเดียในภาพใหญ่เนาะถ้ามองจากไอเดียในภาพใหญ่ เราเราเราให้ไอเดียส่วนตัวมองมองไอเดียแบบนี้เนาะก็คือห้า ตรงนี้ตรงนี้คือจบห้า fail ตรงนี้เนาะห้า fail จบตรงนี้ แล้วก็ชุดที่ทิ้งตัวลงมาก็คือขา A อ่าชุดที่ sideway นะตอนนี้ก็คือ ขา B ซึ่งขา B เนี่ยเฮ้ย มันเล่นอย่างนี้หรือเปล่าเออ A เนาะแล้วก็ B จบตรงนี้แล้วหรือเปล่า แล้วก็เตรียมทิ้งทิ้งตัวลงขา C อ่าไอเดียไอเดียไอเดียนี้คือไอเดียที่หนึ่งเนาะหรืออีกไอเดียหนึ่งที่มองไว้ก็คือนี่คือขา A อ่าแล้วก็ไอการไอการเล่นตรงนี้เนี่ยคือไอนี่คือ A น้อยอย่างนี้ แล้วก็อะไรฮะตรงเนี้ยตรงเนี้ยคืออะไรฮะ คือ expanding triangle คือขาอะไรฮะคือขา B น้อยอย่างนี้ เฮ้ยแล้วเราเราเรากำลังอยู่หน้า cycle ตรงนี้คือเรากำลังอยู่ cycle ของอะไรฮะ C น้อยเพื่อให้จบ B เออมันมีสอง scenario เนาะที่เราจะต้องตามกัน ซึ่งอ่าณณตอนนี้ของ time frame สี่ชั่วโมงก็คือยก low นะเออ time frame สี่ชั่วโมงคือยก low ก็เลยมองไอเดียนี้มองไอเดียนี้เป็นหลักไว้ก่อน อ่ามองไอเดียนี้เป็นหลักไว้ก่อนอ่ะทีนี้มาย่อยย่อยมาดู ย่อยมาดูใน time frame ย่อยแล้วกัน อ่ะก็เท่ากับว่าเราจะตีโซนเนาะเราจะตีโซนก็คือเราตีโซนอย่างนี้ อ่าหาจุด touch point เนาะก็คือนี่นะก็คือจุดนี้จุดนี้คือ low ตรงนี้แล้วก็มา low ตรงนี้เห็นไหมนี่นี่นี่คือแนวรับที่มีนัยยะ นี่คือแนวรับที่มีนัยยะอ่าอันนี้คือโซนที่หนึ่ง อ่ะโซนที่สองคือตรงไหนโซนที่สองคือตรงนี้โซนนี้ อ่าโซนที่สองคือตรงนี้คืออะไรฮะ high เดิมจุด high เดิมตรงนี้ แล้วก็มีการแหย่เนาะปึ้งแล้วก็ดีดขึ้นไป แล้วก็ชุดนี้มีการแหย่ปุ๊บเกิดแท่งเทียนกลับตัวโซนนี้นี่ก็เหมือนกันเนาะปึ้ง อ่ะแล้วก็ตรงนี้ยึกยักยึกยักแล้วก็ราคาก็มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ เพราะนั้นหน้าหน้าตอนนี้ก็คือจุด pivot point ของโซนราคาก็อยู่ตรงนี้เลยนะหนึ่งแปดสามสอง โดยประมาณ คือถ้าหลุดหลุดก็คือพร้อมลงเลยอ่าถ้าหลุดก็คือพร้อมลงเลย ส่วนถ้าจะ rebound ก็คือแตะแถวโซนนี้ก็คือ rebound ได้อีกหนึ่งขาขึ้นไปโซนบน อ่ามอง scenario ประมาณนี้ เพราะนั้นแนวต้านแนวต้านเราที่ที่เราจะจะวางโซนก็คือโซนนี้ เห็นไหมเราจะใช้หนึ่งถ้าใช้ time frame สี่ชั่วโมงคืออ่าเราจะใช้ high ของตรงนี้ อ่าก็จะใช้ low ของตรงนี้ แล้วก็ใช้แท่งเทียนกลับตัวของโซนตรงนี้ ครึ่งหนึ่งของแท่งแดงแท่งแดงใหญ่ตรงนี้เนาะ อ่าประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนี่ อ่าก็คือกรอบในการขึ้นก็คือจะเป็น โซนล่างก็คือโซนนี้ โซนล่างจะเป็นโซนนี้ โซนบนก็จะเป็นโซนนี้ ถ้าเราเล่นตาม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  กรอบของเขาเนาะเออชุดล่างเนี่ยจะมี room ในการ ในการเล่นอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม เหรียญ อ่ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เหรียญเนาะแล้วก็ชุดบนก็จะมี room ในการเล่นประมาณ สามสิบหก เหรียญก็คือ เอ่อ เท่าไหร่ หนึ่ง หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ได้เนาะเออหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ได้ดังนั้นมุมมองมุมมองของ สี่ ชั่วโมงนี่คือพร้อมลงนะ พร้อมลงต่อนะ ให้รู้ว่าให้รู้ว่า สี่ ชั่วโมงนี่พร้อมลงต่อ เพราะนั้นจุด low อยู่ตรงนี้ของ สี่ ชั่วโมง high ของนี้ไม่ผ่าน high เนาะแล้วก็ทิ้งตัวลงมาไอการทิ้งตัวลงมานี่แหละ เราจะมองมองหาจุด จุดย่อของเขาเนาะอ่าจุด retest retracement ของเขาก็คือ วัดจากตรงนี้ขึ้นไป อ่าจะเจอแนวแนวย่อ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือ หนึ่งแปดสองห้า ซึ่งก็ตามแผนเมื่อวานว่ามีโอกาสที่จะย่อลงมาลงมาถึงตรงนี้ อ่ามีโอกาสที่จะย่อลงมาถึงตรงนี้เพราะนั้นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวย่อยไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะย่อยไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมง อ่าอย่างนี้ปึ๊บ อ่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงอ่าดูนะ แผนนะ ดูชุด rebound นี้ก่อน ดูชุด rebound จากตรงนี้ ปึ้งขึ้นไปโซนบนนี้ก่อน เราจะมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่นะหนึ่งหนึ่งแปดห้าแปดเนาะเมื่อวานที่ที่ที่ทำไว้ให้ก็คือตรงนี้ อ่านี่ประมาณหนึ่งแปดห้าแปดเพราะฉะนั้นจะมีเป้าเป้าในการขึ้นก็คือประมาณหนึ่งแปดห้าแปด อ่ะส่วน target ในการลง target ในการลงก็คือเราเห็นแท่งเทียนกลับตัวโซนนี้หนึ่งเที่ยวเห็นไหมดีด rebound ขึ้นมาไม่ผ่าน แล้วก็เจอแท่งเทียนกลับตัวตัวนี้โซนนี้โซนนี้เห็นไหมหนึ่งเที่ยวดีดขึ้นไปไม่ผ่าน อ่าแล้วก็เจอแท่งเทียนกลับตัวอีกโซนหนึ่งก็คือโซนนี้เห็นไหมดีดขึ้นไปไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นจุดนี้มองว่ามีโอกาสที่จะลงต่อ โดยโดยใช้ cycle ของ time frame หนึ่งชั่วโมงก็คือตรงนี้ อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็น cycle ของ time frame สิบห้า หรือ สามสิบ นาทีนะถ้าจำไม่ผิด อ่าเดี๋ยวดูนะ <coughs> นั้นเป้าลงเป้าลงของชุดนี้จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมลงมาถึงแนวไหน นี่เมื่อวานเนาะ อ่าร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดแล้วก็ดีด rebound ขึ้นไป โซนนี้หนึ่งแปดสี่ห้าแล้วก็ปึ๊ก ปึ๊ก ต่ำลงนะ แล้วก็นี่หลุด low เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเป้าลงถัดไปของ cycle ตรงนี้ก็คือ มองหาโซนนี้ ดูวัดเป้า retest retest ก่อนนี่ของของ cycle นี้นะของหนึ่งชั่วโมงตรงนี้ ปึ้งปึ้งตรงนี้ วัดเป้า retracement มาก่อน อ่า retest ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอดีนะ นั้นวัดเป้า expansion ลงมา จะได้เป้าลงอยู่แถว หนึ่งแปดสองหก เห็นไหมเท่ากับ time frame สี่ ชั่วโมงคือแนวย่อ หกสิบเอ็ดจุดแปด ของ time frame สี่ ชั่วโมงพอดี นั้นเป้าลงของวันนี้ก็คือมองอยู่โซนนี้แหละ อืม หนึ่งแปดสองหก ถึง หนึ่งแปดสองสาม ก็คือแนวเดิมเนาะอ่าคือแนวเดิมก็คือมองว่าราคาจะลงต่อลงมาหาโซนตรงนี้
อ่าหนึ่งแปดสองหก หนึ่งแปดสองสาม โดยเราใช้ trade setup ของฝั่ง buy ตรงนี้เนาะก็คือตรงนี้เป็นเป็น morning star ในการ ปึ๊กปึ๊กแล้วก็ดีดปั้งขึ้นไปเออ ใช้แท่งนี้เนาะใช้แท่งเขียวเนี่ยครึ่งหนึ่งของแท่งเขียวตรงนี้เนาะ ปึ้งตรงนี้ อ่าเล่นเป็นแนวรับ ก็มองว่าราคาจะลงต่อลงมาหา หนึ่งแปดสองสาม ถึง หนึ่งแปดสองหก อ่า นี่นี่คือนี่คือเป้าลงเนาะนี่คือเป้าลง ส่วนคน อ่าคนคนที่ buy มาตั้งแต่เมื่อวานเนาะอ่าหรือเล่นเล่นเล่นรอบสั้นตั้งแต่เมื่อวานเนาะก็คือหากมองว่าไอการไอการดีดขึ้นไปตรงนี้มองมาเป็นขา A เนาะเป็นขา B เนาะเป็นขา C อ่าจบเป็นขา A อ่าแล้วก็ไอตรงเนี้ยลงมาเป็นขา non ตรงนี้เนี่ยลงมาเป็น non คือจะลงต่อนะจะลงต่อแล้วก็จบด้วยอะไรฮะจบด้วยขา B อ่าถ้าจบตรงนี้ปุ๊บเต็มตัวเล่นขา C ขึ้นมาประมาณนี้ อ่าไอเดียไอเดียไอเดียประมาณนี้ไอเดียประมาณนี้ ซึ่งซึ่งจากไอเดียของ time frame อ่าสี่ชั่วโมงก็คือมองมองว่าเฮ้ยมีโอกาสที่มันจะเล่นเป็น expansion เนาะก็คือ อ่าก็คือดีด อ่าไอขาไอขานี้ก็คือเป็นเป็นขา A เนาะ อ่าเป็นขา A แล้วก็ เออไอตรงนี้เป็น A เป็น B อย่างนี้ อ่าเป็น C เนาะ เป็น D แล้วก็ ตรงนี้เป็นขา E จบ B แล้วก็เตรียมเตรียมที่จะขึ้นตรงนี้เป็นขา C อ่าประมาณนี้ อ่าซึ่งในในขา C เองก็คือหากเขาเล่นเป็น หากเขาเล่นเป็น impulse เนาะหากเขาเล่นเป็น impulse ก็มีโอกาสที่จะขึ้นขึ้นมาเป็นขาหนึ่งเนาะขาสองขาสามแล้วตรงนี้เป็นอาจจะเป็น last x เนาะเป็นขาสี่แล้วก็เตรียมที่จะเล่นขาห้าแบบเล่นใหญ่เนาะขาห้า ประมาณนี้ประมาณนี้ก็มอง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  trend line ชุดนี้ให้ดีเลยกันเนาะมอง trend line ชุดนี้ให้ดี คือถ้า break out ขึ้นมาได้เนี่ยก็คือโอ้โหไปแน่นะ อ่าไปแน่นะไปแน่ไปแน่ ก็คือมองมองหาโซนบนได้เลยปึ้งเป้าแรกก็คือหนึ่งแปดห้าแปดส่วนเป้าถัดไปจะวิ่งได้แค่ไหนก็ต้องวัด เป้าจากตรงนี้แหละขึ้นไปข้างบนอ่ะประมาณนี้ครับ แผนแผนวันนี้ก็คือมองว่าราคาจะลงต่อนะ ราคาจะลงต่อมาหาโซนหนึ่งแปดสองสาม หนึ่งแปดสองหกใครจะเล่นฝั่ง buy ก็รอแท่งเทียนกลับตัวโซนนี้นี่หรือรอตรงนี้ก็ได้เนี่ยนี่รอตรงนี้ อ่าส่วนส่วนถ้าราคา break out แนว trend line ตรงนี้ขึ้นไปได้ก็คือไล่ buy ได้เลยเนาะเออไล่ buy ขึ้นไปได้เลย ไล่ buy ขึ้นไปได้เลย โดยใช้ low ตรงนี้โดยใช้ low ตรงนี้ในการ stop loss อ่ะแผนประมาณนี้ครับวันนี้ ขอให้โชคดีพี่ๆทุกท่านเนาะโอเคครับ